楽しい日本語。こんにちは皆さん。今日は日本語を勉強しましょう。
チビムスドリル。雨雨ふれふれ。
ペンを
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์เรื่องฝนนะคะ ฝนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ออกเสียงว่าอาเมะนะคะอาเมะนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นนะคะ ลากเส้นลงมานะคะ ตามคลิปวิดีโอที่เซนเซให้ดูเลยนะคะ
あ。あ。
一番喜んでいるのは誰かな？
カエル。
ค่ะเมื่อนักเรียนลากเส้นเสร็จแล้วนะคะ ให้ออกเสียงตามเซนเซสามครั้งนะคะอาเมะ ฝน
わく。
อาเมะ ฝน อาเมะ
わたし。
ฝน
まったねー。
ค่ะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆไซโยนาระ
無料学習ポイントはチビムスドリルで検索。